สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับก็จะมาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวฉีดสเปรย์ทำความสะอาดอเนกประสงค์กันนะครับผม บางทีเนี่ยเราต้องการ ใช้หัวฉีดสเปรย์น้ำมันทำความสะอาดเนี่ยนะครับผมในการฉีดในช่องเล็กๆนะครับซึ่งเมื่อเราซื้อตัว กระป๋องสเปรย์มาเนี่ยเขาก็จะมีหลอดเล็กๆแถมมาให้นะครับเพื่อจะทำการต่อที่หัวฉีดนะครับแล้วก็จะทำการฉีดในรูในร่องเล็กๆอะไรเงี้ยได้โดยสะดวกนะครับฉีดเข้าไปในร่องลึกๆได้นะครับถ้าเราจะฉีดแบบ ตัวหัวอย่างเดียวนะครับ ตัวสเปรย์เนี่ยมันจะเป็นฝอยนะครับมันจะอาจจะทำให้เปื้อนหรือว่าเลอะนะครับ อุปกรณ์ที่เราฉีดได้นะครับก็ต้องใช้หลอดเนี่ยมาต่อ ทีนี้บางคนเนี่ยอาจจะทำหลอดหายหรือว่ามันหลุดหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเมื่อใช้งานก็จะต้องอทำการแก้ไขปัญหากันนะครับทีนี้การแก้ไขปัญหานะครับถ้าใครเคย มีหลอดที่สวมที่หัวอันเก่าอยู่แล้วนะครับก็สามารถนำมาสวมได้แต่ว่า ถ้าใครไม่มีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ มาแก้ไขปัญหากันแบบง่ายๆกันครับผม ในการแก้ไขปัญหานะครับให้เพื่อนๆนะครับหาคอตตัลบัทนะครับผม มาสักหนึ่งอันนะครับผมนี่คอตตัลบัท ที่เขี่ยหูเรานะครับ เมื่อเรา ได้มาแล้วนะครับผม เราทำการ ตัดหัวตัดท้ายออกนะครับ ก็ได้เรียบร้อยครับผม ทีนี้เมื่อได้แล้วนะครับต่อไปเราก็จะเอาหลอดเล็กๆเนี่ยนะครับผมมาสวมที่รูท่อตรงนี้เลยนะครับเรา ดันเข้าไป มันจะดันได้นะครับ อาจจะยัดยากสักนิดหนึ่ง แต่ก็ได้อยู่ครับผมนี่ ได้แล้วครับผม เดี๋ยวเรามาฉีดดูนะฮะ ก็โอเคอยู่ครับ นี่ ก็แก้ปัญหาได้ดีเลย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ก็แก้ปัญหาเราได้ดีเลยสำหรับ ตัว หลอดที่สวมที่หัวของ สเปรย์ทำความสะอาดอเนกประสงค์เนี่ยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับโดยการใช้ คอตตัลบัทของเรานะครับนี่ เอามาใช้แก้ไขปัญหาได้นะครับใครที่ มีปัญหานะครับตัว หลอดที่สวมที่หัวของสเปรย์ น้ำมันทำความสะอาดเนี่ยมันหายก็ใช้ ก้านของคอตตัลบัทเนี่ยนะครับผมมาสวมได้ นะครับก็ถือว่าแก้ไขปัญหาได้โอเคเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ